สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากบาร์ยนต์นะครับ แล้วก็ เหล็กสปริงนะครับ และก็ ตลับลูกปืนนะครับ ในราคาโปรโมชั่นเล่มละ หกร้อย บาทนะครับ มาเชิญชมมีดของแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งเป็นบาร์ยนต์นะครับ มีร่องบาร์นะครับ เป็นของสตีลเยอรมันนะครับ ยาว เก้า นิ้วกว้าง หนึ่งจุดหก สันอยู่ที่ ห้า มิลนะครับด้าเข้าด้วย อีฟ็อกซี่ นะครับ ทรงสวยมากเลยนะครับ โปรโมชั่นเพียงนะครับเล่มละ หกร้อย บาทนะครับ ทุกเล่มครับ เล่มที่สองเป็น ตลับลูกปืนเยอรมันนะครับ ทรงแลมโบ้นะครับ ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว สาม หุน กว้าง สองจุดสอง สัน หก มิล น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ราคา หกร้อย บาทนะครับ ทรงนี้ครับ ทุกเล่มนะครับ เสือทำคมจัดตะกระดาษสามารถตัดฟันไม้ได้หมดเลยนะครับ เล่มที่สามเป็นทรงเหน็บปลายแหลมนะครับ เหน็บแหลมคล้ายๆหลวงพ่อเดิมนะครับผม กว้าง สอง เก้าจุดสาม นะครับ ยาว เก้าจุดสาม กว้าง หนึ่งจุดห้า สัน สี่จุดห้า น้ำหนัก สามร้อย กรัมครับ ทรงหลวงพ่อเดิม หกร้อย บาทนะครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืน อ่า ตลับลูกปืนเยอรมันนะครับ เล่มที่สี่นะครับ เป็นแลมโบ้นะครับ เป็นแลมโบ้ปลายตัดยาวนะครับ เรียกว่ามีดปลายตัดนะครับ ยาว สิบสองจุดสี่ กว้าง หนึ่งจุดสี่ นะครับ สัน สี่จุดห้า มิล น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืน เยอรมันนะครับ ราคา หกร้อย บาทนะครับ ยาวนะฮะเล่มนี้ เล่มที่ห้าเป็นแลมโบ้นะครับผม ยาวอยู่ที่ สิบจุดสาม กว้าง หนึ่งจุดห้า สัน สี่จุดห้า น้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ สั้นมานิดนึงนะครับ หกร้อย บาทครับ เล่มที่หกแลมโบ้ใหญ่ ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว เจ็ด หุนนะครับ กว้าง สอง นิ้ว สัน หก มิล น้ำหนัก อยู่ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะครับ ราคา หกร้อย บาทนะครับ เล่มนี้ครับ เล่มที่เจ็ดนะครับ เป็นปลาลั่งนะครับ เป็นมีดทางใต้นะครับ หลังจะโค้งหน่อยนะครับผม ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว หก หุนกว้าง สองจุดสอง สัน หก มิล น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ราคา หกร้อย บาทนะครับ ปลาลังนะครับ เล่มที่เจ็ดนะครับ เป็นตลับลูกปืนเยอรมัน ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว สี่ หุนกว้าง สองจุดสอง สัน ห้าจุดห้า น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อย กรัม ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทครับ สวยมากเลยนะครับ เล่มสุดท้ายเป็นม้งเหล็กสปริงนะครับ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุนกว้าง สอง นิ้วนะครับ สัน เจ็ดจุดห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ห้า ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะครับ เป็นเหน็บม้งนะครับผมเป็นราคาโปรโมชั่นสิ้นเดือนนะครับ หกร้อย นะครับ ทุกเล่มเสือทำคมให้ก่อนส่งหมดเลยนะครับ คมจัดตัดกระดาษตัดฟันไม้ได้หมดนะครับ เล่มนี้ก็เป็นเหล็กสปริงนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ